ว้าวทุกคนคะวันนี้นะคะควีนมาทั้งที่จัดใหญ่จัดเต็มอยู่แล้ว พามาที่นี่เลยค่ะ บริษัท TOPWINDFLOW Engineering จำกัดค่ะ ถ้าพูดถึงในส่วนของพัดลมไอน้ำพัดลมโรงงาน หรือพัดลมระบายความร้อนนะคะ ต้องนึกถึง TOPWINDFLOW Engineering เลยค่ะ บริษัทเปิดมาตลอด 12 ปี มีเนื้อที่มากกว่า 2 ไร่และยังไม่พอมีลูกค้ามากกว่า 400-500 ราย ทั่วประเทศที่ส่งออก 77 จังหวัด วันนี้เดี๋ยวควีนจะพาไปดูผ้าทัวร์ทั้งโรงงานเลย ตามมาเลยทุกคน ควีนขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารของเราค่ะ คุณต้นค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
อันนี้คือคุณต้นนะคะ ผู้บริหารบริษัท TOPWINDFLOW Engineering จำกัดค่ะ
ครับ
คุณต้นคะ คุณต้นยังดูวัยรุ่นอยู่เลย
ครับผม
โอ้ พอจะบอกได้ไหมคะว่า 12 ปีตลอดการเดินทางที่ฝ่าฟันทุกอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิด
ครับ
หรือว่ามีน้ำท่วมหรือภัยอุทกภัยต่างๆ เนี่ย
ครับ
คุณต้น 12 ปีเนี่ยจะเจออะไรมาบ้างคะ
ก็ธุรกิจของเราก็คือ หลักๆเลยนะครับก็ของบริษัท TOPWINDFLOW Engineering ของเราเนี่ยก็คือรับปรึกษา โรงงานร้อน
โรงงานร้อน
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะเป็นพัดลมไอเย็นแล้วก็พัดลมอุตสาหกรรม ในการที่จะช่วยโรงงานของลูกค้า ในการปรึกษาเกี่ยวกับความร้อนที่สะสมในโรงงาน นะฮะ
ก็หมายความว่าตลอด 12 ปีเนี่ยในช่วงโควิดเหรอคะเฮียต้น เป็นยังไงบ้างยอดขายของเราส่งผลกระทบไหมคะ
ยอดขายไม่ค่อยส่งผลกระทบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลูกค้าบริษัทของเราจะเป็นลูกค้าอาทิเช่นโรงงานกระทิงแดง
โอ้โห
โรงงานเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ XAD ประเทศไทย KYB แล้วก็อีกหลายๆบริษัท โรงงานประกอบอาหารศรีนานาพรเชฟช้อย
เจ้าใหญ่ๆ
เป็นประมาณนี้ใช่ครับ
เจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยระดับประเทศเลยก็คือใช้พัดลมของเฮียต้นทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ ครับเพราะเนื่องจากว่าโรงงานของอย่างเช่นของกระทิงแดงเนี่ยเขามีการผลิตที่สูงอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องมันมีความร้อนในโรงงานเพราะฉะนั้นสินค้าของเราไม่ได้ขายทั่วไปครับแต่ว่าเราเน้นที่รับปรึกษากับโรงงานขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยก็คือก็เลยไม่รับผลกระทบเท่าไหร่ในโควิดนะฮะ
ในช่วงโควิด
ครับ
เรียกว่ายอดขายไม่มีตกเลย
ไม่ตกครับ
พอจะแย้มสักนิดได้ไหมคะว่ายอดขายในแต่ละเดือนเนี่ยส่งออกแต่ละรุ่นเนี่ยนะคะรวมๆแล้วเนี่ยมากกว่าเท่าไหร่คะ
ก็เดือนละ 7-8 ล้านครับ
โอ้เดือนละ 7-8 ล้าน
ครับผมครับ
ในแต่ รวมๆทุกรุ่นเลยเดือนละ 7-8 ล้าน
ครับ ก็คือทั้งขายแล้วก็รับติดตั้งในโรงงานนะครับ
โอ้
ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 7-8 ล้านครับ
อ๋ออย่างที่เฮียต้นบอกก็คือว่า
ใช่ครับ
รับติดตั้งด้วย
ครับ
รับปรึกษาด้วยนะคะ
ใช่ครับครับ
แล้วก็จำหน่ายด้วยเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นเหมือนว่าจะขยายโรงงานนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เห็นแบบโอ้โหรถแทรกเตอร์ทำอะไรอย่างนี้
ใช่ครับกำลังทำเลยครับที่อยู่ด้านหลังนะฮะ
อืม
เพราะว่าของเราเนี่ยที่เห็นด้านหลังนี่ก็คือเป็นพัดลมแต่ว่าพัดลมบางตัวเนี่ยเราจะต้อง เดินท่อดักเข้าไปในโรงงานเพื่อไปเป่าไอเย็นเข้าไปในโรงงานเพราะฉะนั้นบริษัทของผมก็คือผลิตเองทุกตัวผลิตเองทุกอันทุกชิ้น
อืม ในส่วนของท่อดักเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็คือมีออเดอร์ของลูกค้าเยอะที่มีการสั่งจองไปถึงล่วงหน้า
อืม
บริษัทที่เหมือนกับว่าที่จะขยายโรงงานเขาก็มีออเดอร์มาแล้ว
มีออเดอร์ข้ามปี 68นี้ไปแล้วด้วยไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับใช่ครับ ครับผม
อยู่มา12ปีแล้วก็กำลังก้าวเติบโตเรื่อยๆขึ้นไปด้วย
ครับ ครับ
เฮียต้นมีวิสัยทัศน์ยังไงบ้างคะสำหรับในธุรกิจนี้แล้วก็การบริหารพนักงาน
วิสัยทัศน์ในเรื่องของคุณภาพนะครับพัดลมของเราทุกตัวที่เอาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
จะต้องผ่านการตรวจสอบจากมาตรฐานอุตสาหกรรมก็คือต้องมีมอก.ครบทุกตัว
มีมอก.
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครบทุกตัว
วัสดุหรืออุปกรณ์หรืออะไรจะต้องผ่านห้องแลบมาก่อนที่จะเอามาจำหน่ายในประเทศไทยได้ จะแตกต่างจากของ
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปที่อาจจะไม่ได้รับมาตรฐาน
อืม
มาแล้วก็ เราเน้นว่าการ service แล้วก็เรามีทีม service ตลอด ก็คือมีทีม service ไว้บริการไม่เกิน2วันที่ได้รับแจ้งนี้เราจะเข้าหาลูกค้าได้ทันทีเลยครับ
ก็คือว่าเรามีทีม service ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมไปถึงนะคะ เรายังรับติดตั้งด้วยครบวงจรเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พัดลมทั่วๆไปเนี่ยที่บอกว่าอายุการใช้งานไม่ทนทานไม่อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้มาตรฐานมอก.
ใช่ครับ
อันนี้ก่อนจะออกจากโรงงานเฮียต้นเนื้อมีการเช็คแล้วรอบหนึ่งจากโรงงาน
ถูกต้องครับ
เช็คจากทุกฝ่าย engineer แล้วนะคะแล้วก็มีการ
ใช่ครับ
test ระบบ
ครับผม
รวมไปถึงก็ต้องมีอย่างที่เฮียต้นบอกว่ามีการ test lab ด้วยตางๆนะคะ
ครับผมใช่ครั่บ ครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าในพัดลมอุตสาหกรรมนี้ต้องมีการ test lab แบบนี้ด้วยเนาะ
ครับผมครับ
โอเคค่ะเฮียต้นคะเนี่ยวันนี้นะคะไหนๆก็เฮียต้นสละเวลามาแล้วอยากให้เฮียพาเดินชมโรงงานหน่อยแล้วก็พา
ครับ
test กันหน่อยค่ะ
ได้ครับได้เลยครับยินดีครับยินดีมากเลยครับ
ได้ไหมคะเฮีย เอาถ้าได้นะคะเดี๋ยว เราไปพา test กันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะตามมาดูกันเลยค่ะ
ครับครับ ครับเชิญครับครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ TOPWINDFLOW ของเรานะคะ Engineering ค่ะ
อันนี้เป็นออเดอร์พร้อมส่งรอส่ง บางท่านก็อันนี้เขาเรียก ตัว hood ครอบพัดลม ฮูดครอบพัดลม50
โอ้ท่อพัดลม
นิ้ว
โอ้ใหญ่มาก50 นิ้ว
เวลาเราติดพัดลมฟาร์มแล้วเราต้องเอานี้ครอบเพื่อกันฝน
กันฝน
ครับผมกันฝนกันนก ก็สั่งเราได้
อันนี้ เฮียก็คือออกแบบผลิตให้ด้วย
ใช่ครับผลิตให้ด้วยสั่งให้ด้วยอันนี้ลูกค้าสั่งไปติดตั้งเอง
อ๋อ อันนี้สั่งไปติดตั้งเอง
ใช่ครับซื้อพัดลมเรา50 นิ้วแล้วก็สั่งตัวนี้ไปติดตั้งเอง
โอ้ครบวงจรเลยสั่งพัดลมจากเฮียต้น
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของการผลิตตะแกรงแบบนี้ให้อีกด้วย
ใช่ครับ
โอ้อุตสาหกรรมครอบคลุมจริงๆเลยเฮียต้นเดี๋ยวพาไปต่อเลยค่ะเดี๋ยวด้านนี้นะ
เรามีทีมงานที่ผลิตอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับเชิญครับ
ตรงนี้เป็นในส่วนของอะไรคะเฮียต้น
ชมตรงไหนก่อนดีฮะ ตรงนี้คือส่วนของการผลิตท่อฮะผลิตท่อที่เกี่ยวกับพัดลมไอเย็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าเอาตรงไหนก่อนดี
เอาตัวนี้ก่อนได้อ่ะ
ตรงนี้ก่อนก็คือลมเย็นที่เราได้รับตอนนี้ก็คือมาจากพัดลมไอเย็นที่เราเห็นอยู่ด้านนอกนั่นแหละฮะ
แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าโรงงานของเฮียต้นเนี่ยไม่ร้อนเลยนะคะคุณผู้ชมไม่มีความร้อนเลยเพราะว่าเหมือนว่ามันโฟลว์อากาศเย็นทุกจุดเลย
ครับ ใช่ครับ
เฮียติดตั้งพัดลมระบบยังไงเหรอคะเผื่อว่าจะเป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นแนวทางให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่กำลังสร้างและออกแบบอยู่
คือโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่สร้างขึ้นมามันก็จะ มีความร้อนอยู่แล้วนะฮะถ้าเราไม่มีพัดลมอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องมีส่วนที่ระบายอากาศหรือเขาเรียกว่าต้องมี air change ของอากาศในการแลกเปลี่ยนอย่างน้อยก็ต้องมี5 ถึง 10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
อืม
ก็คือเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพัดลมดูดความร้อนออกบ้างแล้วก็มีการเติมอากาศเข้าบ้าง เพราะความร้อนจากตัวพนักงานเองความร้อนจากใต้หลังคามันก็จะสะสมอยู่ในโรงงานของเรา
อืม โห จริงจริง
เราจึงต้องมี
อ๋ออันนี้เป็นตัวดูดเข้าดูดออกระบายออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ย
แต่อันนี้ก็อาจจะเป็นโรงงานเล็กๆมีพัดลมยักษ์
แล้วตัวนี้ล่ะคะเฮีย
ครับ
ตัวเดียวอยู่เลยเหรอคะ
โอ้อยู่เลยฮะตัวนี้ตัวพัดลมยักษ์4 เมตรใช้ได้900 ตารางเมตรคือสามารถทำความเย็นได้ถึง900 ตารางเมตร
เดี๋ยวเฮียพาไปดูใกล้ๆค่ะ
ครับ
โอ้โหตัวเดียวเอาอยู่ทั้งโรงงานนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
ตัวนี้เราก็มีหลายไซส์ด้วยฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้
มีหลายไซส์เลย
คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่าเราเข้ามาในโรงงานของเฮียเนี่ยไม่มีพัดลมตัวอื่นเลยมีแค่ตัวเดียวคือตัวนี้
ใช่ครับ
และให้ความเย็นแบบเย็นจนผมปลิวสบายเลยนะคะตัวนี้ขนาด4
มีตัวนี้ ใช่ครับ
เมตรใช่ไหมคะ
4 เมตรครับผมใช่ครับ
4 เมตรการทำงานของพัดลมเป็นยังไงคะ
การทำงานของพัดลมก็คือว่า เราสามารถที่จะ กระจายลมไปในพื้นที่ได้ถึง900 ตารางเมตร
โอ
โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องติดพัดลมเล็กๆหลายตัว
้ อืม
ประหยัดพลังงานด้วยมอเตอร์แค่ตัวเดียว
อืม
1.5 กิโลวัตต์ แล้วก็สามารถที่จะทำความเย็นทั่วได้ ตอนนี้ที่จะเห็นหลาย ๆ ที่อย่างห้างสรรพสินค้า หรือว่าโรงงานหรือว่าโรงเรียน หน่วยงานราชการ เดี๋ยวนี้ มาที่พัดลมยักษ์แล้วฮะจะเห็นหลายที่เลย
เพราะว่าหนึ่งประหยัดด้วย
ใช่ครับ
ไม่เปลืองไฟ
ใช่ครับ
save cost
ใช่ครับ
รวมไปถึงให้ความเย็น
ใช่ครับ
แบบ ทั่วเลย
ใช่ครับ
โง่แล้วก็ไม่ได้ดูดลมร้อนด้วยเป็นตัวนี้เย็นจริงๆ
ครับผมครับ
เฮียคะตัวนี้เฮียก็ผลิตใช่ไหมคะ
ตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าเหมือนกันครับ แต่ว่ามีมาตรฐานมอก
ทำเข้า
เรามีใบอนุญาตแล้วก็เราทำแบรนด์ของเราเอง ครับผมนำเข้ามา
ราคาเริ่มต้นนี่เป็นยังไงบ้างคะสามารถได้ทุกไซส์เลย
ใช่ครับ ก็ราคาเริ่มต้นเฉพาะพัดลมตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 66,500 บาท แต่ว่า
ขนาด4 เมตรเหรอคะ
ใช่ครับ 66,500 บาท
เฉพาะตัวนี้นะตัวนี้ 60,000
เฉพาะตัวใช่ครับ 66,500 บาท
แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ได้โรงงานใหญ่เท่าเฮียเป็นไซส์เล็กก็ราคาถูกอีก
ถูกไปกว่านี้ก็มีครับมี
เริ่มต้นเท่าไหร่คะเฮียเริ่มต้นเท่าไหร่สำหรับ
อ๋อมีแต่ 30,000 กว่าบาทครับ 2.6 เมตร
2.6 เมตรเริ่มต้น 2.6 เมตร 30,000 กว่าบาท
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้ลด 50% อีก ได้ไหม
ได้ครับถ้าโทรมา
ถ้าตก
สอบถามได้ครับ น้องเซลล์รอรับโทรศัพท์อยู่
ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงค่ะเฮียเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึงว่า
ครับผมเราให้ราคาพิเศษอยู่แล้ว ได้ครับได้ครับ ดูน้อง
เรากลึงในส่วนไหนยังไงบ้าง
ๆครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เหมือนที่เฮียบอกใช่ไหมว่าเราก็รับผลิตปล่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้น้องๆกำลังม้วนข้องออยู่
มาดูเลยค่ะมาดู
เนี่ยฮะม้วนข้องอโชว์หน่อยม้วนข้องอ ม้วนข้องออยู่ฮะ ตรงนี้ที่เราขึ้นรูปข้องอขึ้นรูปท่อดักเพื่อจะไปติดกับพัดลมไอเย็นกับงานในโรงงาน
อ๋อเป็นออเดอร์ที่สั่งมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้เราเห็นในส่วนของม้วนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับการม้วนของน้องๆก็คือม้วนข้องอ 90 องศา
อันนี้สามารถทำได้หลายไซส์อยู่ที่แล้วแต่อุตสาหกรรม
ใช่ครับทำได้หลายไซส์ครับ
โอ้โห อันนี้ก็คือแค่หอมปากหอมคอนะคะในส่วนของพัดลมของบริษัท TOPWINDFLOW ค่ะแต่เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่าแล้วให้พี่ๆเขาได้ทำงานกันดีกว่าค่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวขอเฮียเชิญด้านหน้าค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะเฮียเราก็ได้เห็นถึงการทำงานเนอะแล้วก็ภายในโรงงานบางส่วนเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
นะคะของบริษัท TOPWINDFLOW ค่ะและด้านหลังนี้ค่ะด้านหลังของควีนตรงนี้ค่ะเฮียตรงนี้เห็นบอกว่ากำลังจะขยายโรงงานสร้างโรงงานนะคะเฮีย
ครับ ใช่ครับใช่แล้วฮะครับ
เดี๋ยวให้เฮียพาเดินไปสักนิดนึงได้ไหมคะตรงนี้
ครับเดินไปดู
เฮียคะตลอด
ครับ
12 ปีที่ผ่านมาของเฮียเนี่ย พอจะบอก story ชีวิตแล้วก็เรื่องราวให้หน่อยได้ไหมคะว่า
ครับ
กว่าจะมีวันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นเป็นยังไงเดี๋ยวตรงนี้ได้ไหมคะให้เห็นเลยว่าแบบกำลังขยายโรงงานเลยใหญ่โตมาก
ครับได้ครับได้ครับ ใช่ครับกำลังขยายการผลิตท่อดักออกมาครับผม
เฮียคะตลอด 12 ปีเนี่ยอยู่ดีๆเฮียไปจับธุรกิจนี้ได้ยังไงคะ
ครับ ก็เริ่มต้นจากที่เป็นเด็กบ้านนอกนะฮะเป็น คนศรีสะเกษนะฮะแต่ว่า
อืม
ก็ได้มาเรียนศึกษาที่ม.ศิลปากร
อ๋อศิลปากรนครปฐม
ที่นครปฐมแล้วก็เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลนะฮะ แล้วก็จบมาแล้วก็เลยได้มา ทำงานกับโรงงานบริษัทเล็กๆโรงงานหนึ่งเป็นของชาวไต้หวัน
ค่ะ
ทีนี้ก่อนหน้านั้นเมื่อ15 ปีที่แล้วมันก็มี ของชาวไต้หวันเขานำเข้าพัดลมไอเย็นตัวนี้แหละ แล้วก็ใช่ครับตัวนี้แหละแต่เมื่อก่อนมันยังดีไซน์ไม่เป็นพลาสติกไม่เป็นอะไรดีไซน์สวยขนาดนี้แล้วก็
อ๋อตัวนี้
ดีเท่านี้เราดีเท่าปัจจุบันนี้
อืม
ผมก็ได้ไปเป็นวิศวกรให้กับเขาแล้วก็ได้เรียนรู้เครื่องได้เรียนรู้อะไรมาแล้วก็ทำงานกับเขามา3 ปี
อ๋อเฮียอยู่ที่บริษัทนี้ที่เฮียบอก3
ครับผม
ปี
ครับของชาวไต้หวันเนี่ย3 ปี
จนเกิดแรงบันดาลใจว่าเราเป็นถึงวิศวะเนอะ
ครับ ใช่ครับ
ออกแบบเองทำเองเลย
ใช่ครับ
และยังไงต่อคะหลังจาก3 ปีที่ทำงานที่บริษัทแล้วลาออกมาเปิดธุรกิจเองเลยเหรอคะ
ครับก็ พอได้ความรู้พอเราได้ผ่านประสบการณ์มา3
ค่ะ
ปีแล้วเราก็คิดว่า เราควรที่จะ มาทำเอง
มาทำเอง
ก็เลยคุยกับคุณพ่อ
ค่ะ
คุณพ่อก็อยู่ที่ศรีสะเกษคุณแม่ก็คุณพ่อคุณแม่ทำนาปกติ
อ๋อเป็นชาวนา
ใช่เป็นชาวนาปกติเลยฮะ
โอ้
ทีนี้เราแต่คุณพ่อนี่ก็คือ บอกว่าถ้าลูกอยากทำเองคุณพ่อจะให้ที่นาแปลงหนึ่ง
อืม
ที่นาแปลงหนึ่งมา
เริ่มต้นจากที่นาหนึ่งแปลงสุดท้าย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็นำที่นาหนึ่งแปลงนี้เป็นยังไงต่อคะ
มาแปลงเป็นเงินแล้วก็ซื้อรถกระบะคันหนึ่ง
มีเริ่มต้นมาจากรถกระบะ
ใช่มาซื้อกระบะคันหนึ่งแล้วก็มีเงินทุนมาประมาณ 4-5 แสนตอนนั้น
4-5 แสน
ครับผมเราก็เริ่มที่จะ โฆษณาทางอินเทอร์เน็ตก่อน
ไปทางอินเทอร์เน็ต
แล้วก็เราก็รู้พอเรามีประสบการณ์3 ปีนี้เราก็รู้ว่าเราก็ลองที่จะซื้อพัดลม มาจากต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ พัดลมตัวนี้ยังไม่ต้องทำมก.ก็ได้เพราะว่ามันไม่มีสารทำความเย็น
อืมในสมัยนั้น
คือรัฐบาลใช่แต่เมื่อ12 ปีที่แล้ว13 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เขายังไม่เข้มงวดเรื่องมก.ของพัดลมไอเย็นเพราะว่าไม่มีสารทำความเย็นเขา
อืม
เรื่องของการลดโลกร้อนเขาสนับสนุนอยู่
อืม น่ะ
เราก็เลยสามารถที่จะสั่งนำเข้าพัดลมไอเย็นเนี่ยเข้า
มาลอง
มาได้เข้ามาลองได้
มาลองก่อนเข้ามาลองก่อนในล็อตแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล็อตแรกที่สร้างตำนานให้เฮียมีวันนี้สั่งเข้ามา test กี่ตัวคะ
อ๋อตอนนั้นงบไม่เยอะครับก็สั่งมาได้แค่ 5 ตัวแค่นั้นแหละฮะ
5 ตัว
ใช่ครับ
จนสู่อุตสาหกรรมใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ
และมั่นคงในที่ดิน2 ไร่
ใช่ครับ
และก็กระจายพัดลมไอน้ำที่มีชื่อเสียงเนี่ย
ใช่ครับ
สู่ 400-500 กิจการโรงงานใหญ่ๆทั่วประเทศ
ใช่ครับ
77 จังหวัด
ใช่ครับ
โอ้เติบโตเร็วมากค่ะ
ใช่ครับครับ
โอ้จาก 5 ตัวกับที่นา 1 ไร่
ใช่ครับก็ที่นา1 ไร่มาแลกเป็นรถกระบะกับ
รถกระบะ
เงินอีก 4-5 แสน
แล้วก็นำเข้ามา 5 ตัว
เท่านั้น เราก็มีทุนที่จะนำเข้ามา5 ตัวแล้วเราได้ลูกค้าที่ดีมาเราก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆเขาก็ชอบเรามาเรื่อยๆจนเข้าไปสู่ โรงงานกระทิงแดงได้ เขาก็ใช้ผมมาจนถึง12 ปีทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
โอ้โห
ยังใช้บริการผมอยู่
แสดงว่าผลิตภัณฑ์สินค้าของเฮียเนี่ย
ครับ
มีความ เรียกว่าจริงใจตั้งแต่ตัวเฮียเลย
ครับผมใช่ครับ
มีความจริงใจตั้งแต่ตัวเฮียต้นนะคะ
ใช่ครับ
สู่สินค้าที่เฮียต้นนำเข้าและผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐานที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ให้กับลูกค้าทุกเจ้า
ครับ
ได้รับมาตรฐานและได้รับการ service อย่างดี
ครับใช่ครับ
รวมไปถึงค่ะความปลอดภัยเป็นสำคัญเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ของเฮียต้นด้วย
ครับ ครับ ครับผม
และในอนาคตนี้นะคะจะเสร็จประมาณกี่เดือนคะเฮียเราจะได้เห็นโรงงาน
คาดว่าจะเสร็จประมาณเดือนเมษายนนะครับเราก็จะมีโรงงานผลิตท่อดักเพิ่มขึ้น
เมษาปีหน้า ขยายใหญ่ขยายรายใหญ่เลย
ครับผม ใช่เพราะว่าช่วงหลังนี้ก็มีคนมาสั่งท่อดักเฉพาะท่อดักไปติดตั้งให้กับลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นครับ
เดี๋ยวขอให้เฮียนะคะฝากถึงบริษัทของเฮียสักนิดนึงค่ะว่าหลังจากขยายรายอุตสาหกรรมแล้วและเฮียทำธุรกิจยังไงบ้างตั้งเป้ายังไงบ้างให้สักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ตอนนี้สิ่งที่ตั้งเป้านะครับก็คือ เราจะเน้นบริการเน้นในตัวของผลิตภัณฑ์ของเราในแบรนด์ของเราถามว่าพัดลมไอเย็นเนี่ยมีเจ้าอื่นขายไหมมีเจ้าอื่นขายเหมือนกันครับแต่ว่าสิ่งที่ เป็นจุดแข็งของบริษัท TOPWINDFLOW คือการบริการหลังการขายและเรามีอะไหล่ที่พร้อมบริการ เทียบได้ว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็มีสต็อกพัดลมเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทย จริงๆแล้วโรงงานของเราใน2 ไร่ตรงนี้ยังไม่รวมถึงโกดังที่อยู่ข้างนอกอีก2ที่เราก็จะ ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดแล้วก็เลือกลูกค้าที่ ใช้บริการและประทับใจของเราแล้วก็โรงงานเราจะ เน้นไปที่บริการอย่างดีครับผม
ก็คือเน้นที่บริการเป็นหัวใจหลักสำคัญค่ะรวมไปถึงค่ะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าและบริการหลังการขายที่เรียกว่ามี
ใช่ครับ
service ให้ตลอดด้วย
ครับ
รวมไปถึงราคาที่
ราคาที่ดีครับผม
ดี และก็คุณภาพที่มั่นคงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอุตสาหกรรมไหนก็ตามตอนนี้ที่มองหาในส่วนของพัดลมไอน้ำพัดลมอุตสาหกรรมรวมไปถึงตัว
ใช่ครับ
duct ด้วยใช่ไหมที่เฮียบอก
ใช่ครับ
ตัว duct ทุกอย่างครบจบเลยที่ TOPWINDFLOW Engineering ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียต้นอย่างมากนะคะไว้มีโอกาสมาอัปเดตหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ